ราชวังสวรรค์ ฮือฮือฮือพลาดอีกแล้ว ถ้าเราไม่มัวแต่ห่วงเล่น จนทำให้การแต่งงานของพวกเขาต้องพัง ก็คงไม่ต้องทำให้การแต่งงานสามชั่วอายุคนของคนสองคนที่มีวาสนาต่อกัน ต้องพังทลาย แยกจากกันหรอก
เจ้ากระต่ายหยก ความผิดอันใหญ่หลวงเช่นนี้ เหตุใดจึงพูดปด แจ้งความเท็จ เก็บเป็นความลับงั้นหรือ
ข้าผิดไปแล้ว ต่อไปข้าจะไม่ทำอีกแล้ว เจ้ากระต่ายหยก เจ้าในฐานะผู้ส่งสารแห่งการแต่งงานได้พังทลายการแต่งงานของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต ข้าจะลงโทษเจ้าให้ไปชดใช้ความผิดบนโลกมนุษย์ หากไม่สำเร็จจงอย่าได้กลับมาอีก ขอรับท่านเทพเท่าจันทรา อายุมั่นขวัญยืน ในที่สุดก็หาซื้ออัลบั้มภาพล่าสุดของพี่ชายมาได้แล้ว ฉันชื่อเหลียนซี เป็นโสดตั้งแต่เกิด เป็นนักเรียนกีฬาทุ่มน้ำหนัก เห็นฉันแบบนี้ ฉันเป็นถึงแฟนคลับของอี้ป๋อที่แน่วแน่มากเลยนะ ฉันบอกแล้วไง สามีของฉันน่ะหล่อที่สุดจริงๆ พี่ชายคะ ฉันทำได้ ฉันรักพี่นะคะ ปึก ไม่อยากเชื่อ ไม่ง่ายเลยที่จะตามหา host เจอ ต่างจากที่ข้าคิดมาเยอะเลย ใครกัน เดินไม่ดูตาม้าตาเรือ ชนคนอื่นแล้วยังไม่ขอโทษอีก คุณผู้แข่ง อืม ไม่สิ ขอโทษด้วยนะครับ คุณสาวน้อย ผม ไม่ไม่เป็นไรค่ะ รอจัง เพื่อเป็นการชดเชย ผมจะบอกความลับหนึ่งอย่างกับคุณ เอาสิคะ หรือว่าพี่ชายสุดหล่อจะตกหลุมรักฉันตั้งแต่แรกพบ และจะสารภาพรัก เลิฟซีนในซีรีส์เกิดขึ้นกับตัวฉันแล้วงั้นเหรอ <coughs> ที่จริงแล้วผมคือเทพเท่าจันทรา ผมเห็นคุณมีโง่เฮงราศีที่ไม่มีการเคลื่อนไหว คงจะเป็นโสดมาตลอดสินะ อีกทั้งผมสามารถช่วยคุณตามหารักแท้ได้ จริงจัง ไม่ดูดวง ไม่สแกน คิว อาร์ code ด้วย ขอบคุณค่ะ หน้าตาก็ดี ไม่คิดว่าจะเป็นนักต้มตุ๋น ผมยังพูดไม่จบเลยนะ คุณผู้หญิง รักแท้ของคุณอยู่ในอีกภพหนึ่ง ผมช่วยให้คุณสมหวังในการแต่งงานได้นะ อีกภพหนึ่ง หลอกเด็กสามขวบหรือไง จัดการยากจริงๆเว้ย อ่ะ คิดออกแล้ว คุณสาวน้อย ดูใต้เท้าของคุณสิ หืม นี่มันอะไรน่ะ มายากลคาถาเหรอ นักต้มตุ๋นสมัยนี้ลูกเล่นเยอะจริงๆ ไม่สิ ทำไมถึงรู้สึกเหมือน เดี๋ยวนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย